สวัสดีค่ะท่านกำลังสู่ช่องรายการมาฮา Channel เป็นเช่นเคยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะจ๊ะไปดูธุรกิจร้อยล้านกับมาฮานะคะว่ามาฮาทำอะไรนะคะ แล้วทำธุรกิจอะไรนะคะ ถึงได้รุ่งได้โรจน์ขนาดนี้นะคะ ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจร้อยล้านนะคะ ตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ คือธุรกิจ เผากองเฟืองและกันเทนาค่ะค่ะผู้ชมนะคะก็จะพาไปดูกันนะคะว่าการทำแบบนี้ดียังไงนะคะ ดีจริง ๆ ค่ะกันเทนาหนึ่งสิบห้าล้านบาทนะคะ ก็จะบอกว่ามันดีจริงดีจังดีอลังการนะก็จะบอกว่ามันดีจริงค่ะผู้ชม ก็จะบอกว่ามันเวอร์วังอลังการ งานสร้างวัสดุจริง ๆนะคะ ก็จะบอกว่าอ่าถ้าเผาแล้วมันดีไหมมันมีข้อดีและข้อเสียเนาะก็บอกว่าดีจริงดีจังดีอลังการก็จะบอกว่านี่ค่ะการเผาเราเผาไปแล้วห้าไร่นะคะ บวกเลยค่ะสิบห้าล้านค่ะสิบห้าล้านบาทกันเทละสิบห้าล้านบาทนะจ๊ะผู้ชมค่ะแล้วก็จะพาไปดูนะคะว่าธุรกิจนี้มันดีจริงอะไร มันดีจริงดีจังดีอลังการดีหรือไม่นะก็จะบอกว่าดีจริง วันนี้ขอใส่เสื้อแขนยาวนิดหนึ่งนะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่ามันฮอตจริง ๆ ค่ะมันฮอตฮอต มันฮอต ร้อนเอามากเลยค่ะ ร้อนจริงร้อนจังร้อนอลังการงานสร้างนะจ๊ะผู้ชมก็จะบอกว่าอืม เวอร์นิดหนึ่งก็จะบอกว่าเดินไปนี่อาจตีนดำได้นะคะ เพราะว่ามันมีผงสีดำๆเขาเรียกว่าเป็นขี้กากของอ่าฟางนั่นเองนะคะผู้ชมก็จะบอกว่า อ่าเดินมาตามอีสานค่ะ มาชมนะคะ ดูไปกดไลค์ไปกดไลค์รัวๆกดแชร์รัวๆกด subscribe ด้วยนะจ๊ะผู้ชมค่ะผู้ชม ก็จะบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจตกทอดจากอ่ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายจนถึงปัจจุบันอีฉันนะจ๊ะก็จะบอกว่ามันดีจริงดีจังดีอลังการงานสร้างโอ้ยวันนี้ร้อนมากอะ <coughs> โอ้ยโควิดหรือเปล่าเนี่ย <coughs> โอ๊ย แบบ เหม็นควันค่ะผู้ชมนะมันก็จะแบบดีจริงดีจังเนาะก็จะบอกว่ามันเวอร์วันนี้ก็ร้อนมากเลยนะ ประมาณร้อยองศาเลยแบบนั้นร้อยร้อยองศานะจ๊ะ ค่ะเราก็จะพาไปดูต้นสะดอกสะเดานะคะ ไม่ใช่ไหมคะต้นสะเดาเนาะค่ะ นี่คือต้นสะเดานะคะ เขาไปทำอะไร ก็แบบไปลวกไปต้มนะจ๊ะแล้วก็ไปกินเนาะเราไม่ใช่เราไปบอกไปเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่ต้นสะเดานะคะสะเดา สะเดาสอนภาษาอังกฤษนะคะ สะเดาภาษาอังกฤษว่าสะเดาสะเดาสะเดาเนี่ยจ๊ะดูไปมีสาระไปนะจ๊ะผู้ชมไม่ใช่ว่าช่องนี้ช่องไร้สาระนะจ๊ะดีเวอร์วังอลังการงานสร้างค่ะ ผู้ชมค่ะมาดูสากโกโก้นะคะ ที่กำลังทำเสร็จเรียบร้อยขอลุยไปนิดหนึ่งนะจ๊ะผู้ชมธุรกิจนี้เป็นธุรกิจดีนะคะ ธุรกิจนี้ควบคุมประมาณอ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าไร่นะจ๊ะควบคุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าไร่นะคะอ่าสตูหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะสตูหรือโรงพักงานนะคะนะอยู่ตัวทางโน้นนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะจ๊ะก็จะบอกว่าเดินไปเดินมาก็จะร้อนนิดหนึ่งนะวันนี้ก็ร้อนมากเลยขอใส่เสื้อกันหนาวนะคะอ๋อพูดผิดค่ะตัวนี้ไม่ใช่สระโกโก้นี่คือสระชาเขียวใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะผู้ชมโอ้ย
จากตาเขียว
สระซาเขียวซาภาษาอีสานซาเขียวค่ะซาเขียวแต่ภาษากลางเขาพูดว่าชาเขียวใช่เนาะ
นั่นน่ะโกโก้โกโก้
อ่ามัทฉะชาเขียวก็จะบอกว่า <coughs> มันนั่งเล่นอ้า เย็นสบายมีแหงนะจ๊ะก็จะบอกว่ามันดีจริงดีจังนะจ๊ะผู้ชมเฮ้ยเหงื่อตกสดๆค่ะเหงื่อออกกระดอกกระเดียบหือห่อนกระดอกกระเดียห่อนโผดโพบักม่วงบักแตงบักผักบักม่วงบักนัดห่อนขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็จะบอกว่ามันดีจริงนะคะแบบไทยบ้านอีสานบ้านเฮาโอ้แบบอยู่สไตล์อีสานแบบนี้ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรทำเดินลงทงค่ะอ่าว่างๆเดินลงทงไปขุดกระปูค่ะขุดอ่ากระปูขุดบักหอยไปงมบักหอยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะก็จะบอกว่าคนอีสานนี้ก็ได้เปรียบคนภาคกลางนะคนภาคกลางก็จะขี่รถไปเซเว่นไปเซ็นทรัลไปอ่าโลตัสถูแอร์เย็นๆเออมันก็จะเสียเงินแต่คนอีสานนี่ก็คือลงท่งให้ท่งนาไปขุดกระปูแถมยังมีความสุขได้กินได้กินได้ใช้ใช่ไหมคะผู้ชมได้กินได้ใช้ได้อ่า ได้ซิมได้ซอฟอะไรไม่ต้องซอฟค่ะคนอีสานไม่ต้องซอฟเพราะว่าอ่าอยู่ทุ่งนาก็มีอาหารให้เรากินแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องเข้าไปในโลตัสเซ็นทรัลเซเว่นไม่ต้องเข้าไปหรอกค่ะอ่าคนอีสานนี่ก็แบบอืมได้เปรียบแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะสาโกโก้กำลังสร้างเสร็จราคาสิบสองล้านบาทค่ะผู้ชมอ้ายแบบดีเวอร์บ้างเป็นเป็นธุรกิจของแบบ ของรุ่นปู่รุ่นย่านะคะที่ตกทอดมานะจ๊ะก็จะบอกว่า
ลิกหน่อยอ่ะ
ดีจริงนะจ๊ะ
ลิกหน่อยนะ
ก็จะบอกว่าเลี้ยงลิงตัวหนึ่งนะจ๊ะเลี้ยงลิงตัวหนึ่งค่ะก็จะบอกว่าอ่าลิงตัวนี้นะคะซื้อมาจากประเทศอ่าสวีเดนสวีเดนสวีเดนไม่ใช่สวีเดนนะคะสวีเดนนะคะอ่า เราจะบอกว่า
ลิงตัวไหน
มันดีจริงนะคะ นี่คือต้นลิ้นฟ้าใช่ไหมคะ นี่ต้นลิ้นฟ้าแม่นบอ
แมน
ต้นลิ้นฟ้านะคะภาคกลางเขาพูดว่าไงไม่รู้นะ เนี่ย ต้นลิ้นฟ้าแต่ภาษาอังกฤษจะมาสอนภาษา
ได้ภาษาไง
อังกฤษนะคะภาษาอังกฤษต้นลิ้นฟ้าบอกว่า ต้นลิ้นฟ้าต้นลิ้นฟ้าต้นลิ้นฟ้านะคะโอ้ยเหยียบอย่างน้อยนี่โอ้ย
พูดได้ภาษาไง
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปอ่าอีกประมาณ ห้าสิบเมตรนะจ๊ะเดินไปเรื่อยๆค่ะก็จะบอกว่าพาชมบริษัทนะคะบริษัทหนึ่งร้อย ห้าสิบล้านร้อยล้านอะไรแบบนั้นนะจ๊ะก็จะบอกว่าร้อยห้าสิบล้านร้อยล้านไปอีกห้าสิบเมตรนะคะเดินไปไม่ปวดแขนปวดขาค่ะ เดินไปยิ่งมวนพูดมากก็แบบ ว้าวดุนะคะสัมมาแจนิดหนึ่งนะจ๊ะอ่าก็จะบอกว่าการพูดการจานี้ก็
ยังลิง
อ่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็จะแบบว่าฝึกการพูดการจาจะได้เป็นแบบ อืม จ้ะ นี่จ้ะก็เป็นสระโกโก้อีกสระหนึ่งนะคะอ่านำเข้าจากประเทศ เอกวาดอร์นะคะ โอ้ยมีปลาเยอะมากเลยค่ะปลาสอกปลาซิวเยอะมากค่ะสาตัวนี้นะคะนำเข้าจากอ่า จ้างสถาปนิกจากประเทศเอกวาดอร์นะคะ มาขุดให้ขุดสระขุดหนองคลองบึงให้นะจ๊ะอ่า จะบอกว่าภาษาอังกฤษเอกวาดอร์ไม่ใช่เอกวาดอร์ไม่ใช่นะคะ มันพูดว่าเอกวาดอร์เดีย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 นะจ๊ะผู้ชมก็จะบอกว่า มันแห้งแล้งแล้วใช่ไหมคะ เวลาแบบน้ำบกน้ำบกอะไรแบบนี้น้ำกำลังแห้งขอดนี่เขาเรียกว่าช่วงปลากำลังแบบทรุนตรายร้อนแดดนะคะ ก็จะบอกว่ามีเยอะมากค่ะอ่าเอาสวิงนะคะ สวิงอันน้อยๆกลมๆเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ถือมาพร้อมขุนะคะ พร้อมขุนะคะอ่าพร้อมกระมังนิดหนึ่งนะคะ พร้อมตะกร้าไว้ใส่ปลาใส่ปูใส่หอยซอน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 แล้วใส่กระมังใส่ขุใส่ถังใส่อ่ากระมังถังแตกนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องก็จะบอกว่ามันก็ดีจริงนะคะ อีสานบ้านเฮามีทุกอย่างมีครบจบที่เดียวจ้ะผู้ชม ก็จะบอกว่ามันดีจริงนะคะอีสานบ้านเรา อีสานบ้านเราอาชีพเก่าแก่นันดน เอาหน้าโซฟาฝน ก็จะแบบไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องร้องค่ะ ก็จะแบบเสียงมันหมาเห่า ตัวนี้ก็แบบกำลังขุดรอกนิดหนึ่งนะคะกำลังขุดนะคะ จะทำ ปลูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันญี่ปุ่นนะคะ ปลูกมันญี่ปุ่น ดอกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิปในภาคอีสานไม่ร้อนค่ะ ก็จะบอกว่าตัวนี้ก็จะแบบ ติดแอร์นะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะติดแอร์กำลังคิดอยู่ค่ะจ้างสถาปนิกจากประเทศอ่าอะไรนะ อ๋อคิดเอาเลยค่ะพ่อบอกว่าจะสร้างสถาปนิกจากประเทศ อาร์เจนตินานะจ๊ะจ้างสถาปนิกจากอาร์เจนตินานะคะ มาทำอ่าโดมหลังใหญ่ค่ะประมาณสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ ติดแอร์อ่า หนึ่งพัน อันนะจ๊ะ ก็จะบอกว่าดีจริงนะคะ ดีจริงดีจังเรียรังการนะจ๊ะ ก็จะบอกว่า ดีมากค่ะผู้ชมนี่กำลังขุดลอกเลยก็จะสร้างสถาปนิกนะคะมาทำแล้วก็จะเทปูนเทปอกเทปูนนะจ๊ะผู้ชม ก็จะบอกว่า มันเป็นแบบบริษัทหนึ่งบริษัทเล็ก ๆนะคะกำลังพัฒนาเป็นบริษัทที่ส่งออกแบบ ใครจ้างเข้าไปค่ะเนาะใครจ้างเข้าไปค่ะเนาะบริษัทอ่า เผาหญ้าเผากันแทนานะจ๊ะผู้ชม วันนี้ขอจบไปเท่านี้นะคะ ขอจบแค่นี้เนาะเพราะว่าแบบมันร้อนเอามากเลยเหงื่อตกสดๆนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สนุกแท้กดกระดิ่งเป็นเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อไม่พลาดข่าวสารของมาฮาชาแนลวันนี้ก็ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ ร้อนจริง ๆ ค่ะ บ๊ายบาย